สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ทิวดัมซิ่งครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สังกัดทีมงานทรัพย์มั่งมีครับ เดี๋ยวพาชมอาณาจักรครับ รถดำสองคันครับ เทรลเลอร์กับแมคโครไปทำงานครับ นะครับ อยู่ รถเกี่ยว DC 95 GM ครับ ครับ อันนี้ก็ โครงรถอีแตนครับ นะครับ6ล้อครับ ฟูโซ่ทั้งสองคันครับ รถน้ำมันครับ เดี๋ยวเราพาดูข้างหน้าครับ มาดูว่าเสี่ยเน็ตทำอะไรครับ แบบ FG ครับ เครื่องอะไรนั่น
เก้าอี้นั่งแล้วล่ะ
ครับผม ถ่ายคลิปก่อนครับ
ถ่ายคลิปยังล่ะ
ลง YouTube ครับ
เป็นช่องยุทธเป็นยูทูบบ่
ครับผม เดี๋ยวให้ดูเจ้า 47ตัวแรงครับ นี่ก็ทีเด็ดครับ เดี๋ยวพาไปดู6ล้อครับ รถน้ำมัน รถส่งน้ำมันครับฝนรินๆครับตอนนี้ เดี๋ยวพา เนี่ยวิบากก็มีครับ ด้านนี้ตู้แอร์ครับ พาชม17อีกคันหนึ่งครับ โอ้รถไถเยอะแท้บ้านนี้ มีแต่รถไถเลยครับนี่ ครับนี่ครับทีเด็ดของเสี่ยเน็ตครับฟูโซ่ไฟเตอร์ครับ ซับมั่งมีครับทั้งสองคันครับ คันนี้165เทอร์โบครับ ละลายซับครับคันนี้ชื่อ ละลายซับครับคนขับ ตั้งให้ครับ เพราะว่าซ่อมบ่อยครับคันนี้คันพี่หลงเนี่ยครับ ส่วนคันนี้ไม่ค่อยได้ซ่อมครับ สติกเกอร์มีแต่ช่องดังๆครับ ท็อปแท็บ600โซครับของเสี่ยท็อปครับ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะไปซื้อต่อจากเสี่ยท็อปครับ คันนี้ถ้าใครจำได้นะ จะมีคลิปหนึ่งของเสี่ยท็อปครับ ที่รีวิวฟูโซไฟเตอร์คันนี้ครับ นี่ครับ ก็จอดครับไม่มีงานครับนี่ รถดัมซิ่งดินด่วนอันนี้น่าจะเป็น อันแรกของพี่วุฒิครับ มั่งมี ซับมั่งมีครับ ของใครไม่รู้ครับ ซัดสปริงซิ่ง จำหน่ายปั๊มหัวฉีดนะครับ จูเนียร์อะไรแต่งครับ ศูนย์รวมอุปกรณ์แต่งรถบรรทุกครบวงจรครับ ฟูโซไฟเตอร์ บออะไร ป้ายทะเบียนก็ น่าจะโซนอะไรมานั่น กันชนไม่ใส่ครับคันนี้ คันนี้ก็ไปซื้อมาจาก ที่ไหนก็ไม่รู้ครับลืม ไฟสปอตไลท์ครับแต่งคนละสไตล์ครับ คันนี้หมวกครับคันนี้ใส่ไฟสปอตไลท์ครับ ยาง9ครับ165เทอร์โบ หัวใหญ่ครับ นั่งได้แต่ห้ามลง story เดี๋ยวเกมครับ เดี๋ยว เสียดายครับมาไม่เจอเจ้าฮิตาชิ120-1ครับ กับพี่หลง10ล้อเทรลเลอร์ครับ คูต้าทอดแต่งครับ คันนั้นก็ L3408 ครับ หล่อมากครับคันนี้ หล่อทั้งสองคันครับ คันนี้ยาง825ครับ คันนี้ยาง9ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ